อันนี้ อยู่ไหนลูกลงมากินข้าวเร็วๆมากินอาหารให้หมดเร็วๆมีจะป้อนเร็วมานี่ไงออกมา ไปไหนอาหารหนูอยู่ไหน ทำไมไม่กินให้หมดลูกพี่ออลลี่กินแล้วนะน้องก็กินแล้วมาเร็วๆมามีมา มา มาเร็ว ไหนถ้วยของหนู อันนี้ของน้องเนี่ยน้องกินแล้วอันนี้ก็ของพี่ออลลี่พี่ออลลี่ก็หมดแล้วเกลี้ยงเลย แต่อันนี้ของหนู หมูอ้วนอะ กินให้หมดลูกอะกินเองค่ะอ่ะนั่งลงกินเองเลยเร็ว เร็ว กินเองสิลูก อ้าว เร็ว วัน อันนี้ มานี่เร็ว เข้าไปทำอะไรในห้องน้ำ มีออกมาแล้วไง มีออกมาแล้วไง เขาฉลาดขนาดนี้ใครจะไม่รักเนาะ ฉลาดขนาดนี้ใครจะไม่รักเนาะ อันนี้ ลงมาสิลูก ลงมาลงมา ลงมาลงมา ไปทำอะไรข้างบน ไปทำอะไรข้างบน หืม งั้นเราไปทำอะไรข้างบน ไปทำอะไร หิวไหมลูก หิวไหมลงมายังอะลูก อันนี้ เอามามาแล้วเนี่ยมาแล้วมากินข้าวหน่อยหมดเร็วๆไปเดินไป มันไม่หมด หมีจะได้เก็บถ้วยล้างมาเร็วๆมากินอาหารให้หมดเร็วๆเร็วๆมาเดี๋ยวมีป้อนก็ได้มา กินเองจะเป็นอย่างนี้ค่ะกินเองจะไม่หมด นี่เอานั่งลงเดี๋ยวมีป้อน นั่งลง กินเองได้ไหมทางนั้นอ่ะโอ้กินเองได้ เร็วๆลูกอ่ะเร็วๆกินให้หมดเดี๋ยวมีจะได้เก็บถ้วย เร็วแมงวันผลไม้มาเต็มเลยเนี่ย เร็วลูกเร็ว
Of Kremlin propaganda.
วัน
The impact of this has been to drag large swathes of the Chinese population
อันนี้ มาเร็ว ไปไหน
in behind Vladimir Putin's invasion of Ukraine.
ไปไหน
Platforms like Weibo boost pro-Kremlin lines.
ไปไหนมา
Go Putin,
ข้าวหนูกินไม่หมด
Russia's justice will prevail, writes one person.
กิน อาหาร ไม่หมดเลย
Putin is my idol, says another.
ไหน
Yet there's another supporter of the group here, those who want the war stopped.
พอแล้วเห รอ อิ่มแล้วเหรอไหนมาดูสิไหนอาหารอ้าวพี่ออล ลี่กินแล้ว
Thousands of people in Beijing about the Ukraine.
เอ๊ะ อันนี้ไง มาเร็วๆเดินเจาะแจะเจาะแจะ เดิน ค่อยๆเดินค่ะค่อยๆเดินค่ะเดินเร็วเดี๋ยวไข่มันละลายค่ะ มานี่สิ มานี่มานี่ วัน ไม่เข้าห้องน้ำมาไหมโอ้โห วิ่ง วิ่งเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ อุ้ย ผิวนะเนี่ย ให้ดูมีหมูอ่อย มีหมูอ่อย วัน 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 เอ๊ะเดี๋ยวนี้เสียงดังนะ เดี๋ยวนี้มีเสียงเนาะ เดี๋ยวนี้มีปากมีเสียงเนาะ อู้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 